你好，สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起去学习中文，走吧，我们去学习中文。ทบทวนบทที่สี่ก่อนนะคะเด็กๆ复习生词คำศัพท์นะคะทุกคน มาตามเหล่าชื่อเลยนะคะ看看难难ตามเหล่าชื่อนะคะทุกคน门门心心山山人人跑跑上上手手拉拉朋友朋友有有两两只只指头指头โอเค ทุกคนเราทบทวนเสร็จแล้วนะคะ 韵母เรียนค่ะสระนะคะเสียงสระโอเคตามเราชื่อเลยค่ะอ่านอ่าน山山真棒ตามเราชื่อนะคะเอินเอิน人人真棒ตามเราชื่อนะคะยินยินจีนจีน真棒โอเคเรามาเรียนรู้พิงยินด้วยรูปภาพนะคะ看图学拼音อยู่ในหนังสือหน้าที่ยี่สิบห้านะคะเด็กๆเปิดหนังสือดูได้นะคะหน้าที่เอาหนังสือออกมาหน้าที่ยี่สิบห้านะคะเด็กๆโอเคเราชื่อเปิดแล้วมาดู โอเค นี่นะคะ โอเค ตามเราชื่อเลย อาน อาน ชาน ชาน ตามเราชื่อนะคะทุกคนปออานปาน ปออานปาน พออานพาน พออานพาน โมอานมาน โมอานมาน ฟออานฟาน ฟออานฟาน เตอานตาน เตอานตาน เทอานทาน เทอานทาน เน อานนาน เน อานนาน เลอานลาน เลอานลาน เก อานการ เก อานการ เค อานคาน เค อานคาน เฮ อานฮาน เฮ อานฮาน รอานราน รอานราน โอเค เสร็จแล้วนะคะ สระเสร็จแล้วต่อไป เอินตามเหล่าชื่อนะคะทุกคน เอิน เอิน 人人真棒มาอ่านตามเหล่าชื่อนะคะทุกคน มาอ่านตามเหล่าชื่อเลยปอเอินเปิน ปอเอินเปิน พอเอินเพิน พอเอินเพิน มอเอินเมิน มอเอินเมิน ฟอเอินเฟิน ฟอเอินเฟิน เนเอินเนิน เนเอินเนิน เก เอินเกิน เก เอินเกิน เคเอินเคิน เค เอินเคินเฮ เอินเฮิน เฮ เอินเฮิน รเอินเรินรเอินเริน 真棒เก่งมากเลย ตามเหล่าชื่อนะคะทุกคนยิน ยิน จีน จีน真棒อ่านตามเหล่าชื่อนะคะทุกคนปอยินปิน ปอยินปิน พอยินพิน พอยินพิน มอยินมิน มอยินมิน เน ยินนิน เน ยินนิน เล ยินลิน เล ยินลิน จียินจิน จียินจิน ชียินชิน ชียินชิน ซียินซิน ซียินซิน真棒โอเค ทุกคนตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่สามสิบนะคะ เหล่าชื่อจะมาสอนตัวอักษรจีนสองตัว ฝึกเขียนตัวอักษรจีนนะคะ โอเค เปิดถึงหน้าที่สามสิบอ่าอยู่ในหน้าที่สามสิบนะคะทุกคน คำที่หนึ่งคือ手手คือมือใช่ไหมคะ手手ทั้งหมดมีกี่ขีดนะคะทุกคนมาตามเราชื่อ一二三四สี่ขีดเอง四โอเคมาตามเราชื่อเลยนะคะขีดที่หนึ่งชื่อว่าเพีย เพีย โอเคต่อไปขีดที่สองนะคะชื่อว่าเหิง เหิง ขีดที่สามเหมือนกันเลยแต่ว่ายาวนิดหน่อยนะคะตามเราชื่อเลยเหิง เหิง ต่อไปขีดที่สี่ชูโก ชูโก เสร็จแล้วคำว่า手มือก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน手โอเคนะคะ ต่อไปเรามาดูคำนี้อ่านว่าเหลียงสองใช่ไหม ตัวนี้เมื่อก่อนเราเคยเรียนว่าสองคือเออใช่ไหมเออแล้วอีกหนึ่งคำอ่านว่าสองก็คือเหลียงก็คือคำนี้คำนี้อ่านว่าเหลียงแปลว่าสองด้วยนะคะอืมโอเคสองเออไม่ใช่เออเหลียงอันนี้เหลียงมีกี่ขีดนะคะทุกคนมาตามเราชื่อ一二三四五六七มีเจ็ดขีดเจ็ดขีดนะคะคำว่าเหลียงเหลียงก็แปลว่าสองทุกคนนะคะอืมโอเคมาตามเราชื่อเลยเขียนพร้อมๆกันขีดที่หนึ่งชื่อว่า เหิ 横ต่อไปขีดที่สองนะคะชู่ชู่ขีดที่สาม横折钩横折钩ขีดที่สี่เพียเพียขีดที่ห้าเตียนเตียนขีดที่หกอีกหนึ่งรอบเพียเพียขีดที่เจ็ดเตียนเตียนเสร็จแล้วคำว่าเหลียงเหลียงแปลว่าสองอ่าเราเมื่อก่อนเคยเรียนว่าสองอ่านว่าเออใช่ไหมซึ่งคำว่าสองพูดได้สองอย่างหนึ่งอย่างคือเออหนึ่งอย่างคือวันนี้เรียนคำนี้อ่านว่าเหลียงโอเคนะคะอ่ะเหลียงต่อไปเรามาเรียนบทที่ห้าบทที่ห้าเสียงสระยื่นหมูตามเหล่าชื่อนะคะวนอ่านตามเหล่าชื่อวนวนกวนกวนกวน真棒ตามเหล่าชื่อนะคะยุนยุนยุน云云云真棒โอเคเลิกเรียนแล้วค่ะวันนี้เรียนถึงนี้นะคะทุกคนช่วงนี้ข้างนอกอันตรายทุกคนต้องขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยกันนะคะทุกคนเจอกันครั้งหน้าค่ะ再见เด็กๆ再见。